เข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้ะ มื้อนี้สิไปเลาะเบิ่งหม่องที่ว่าเห็นนั่น เห็ดตะไคร้ไว้แต่มื้อพู้น เห็ดนาแล เห็ดนั่น บ่ได้เก็บมา มันนั่น แมงอันนั้นกินหมดเนาะ มื้อนี้สิไปเลาะเบิ่งอีก สิไปจอบๆ เบิ่ง มันสิออกบ่ ฝนตกสองสามมื้อแล้ว ตกติดๆ กัน ขับรถเข้าใน อากาศดีๆ มื้อนี้แดดออก เสียงวิทยุไว้ก่อน ขับเร็วบ่ได้ในป่า ป่ากับปานบ่แม่นในป่าเด้อ ทางนี้ ทางแยก รถลงมา พนักงานไปพร้อม เปิ้นมีพนักงานพร้อม <laughs> ผู้รักษาความปลอดภัย ทางลงเขาน้อย มันเป็นสีชันๆ แหน่จักหน่อย บัดยามย่างนี่ เอ้ย เซาหับๆ พุ้นละ ย่างขึ้นโนนนี่ ขึ้นเขาน้อยนี่ อากาศดีดี เงียบพร้อม เพราะมันบ่ค่อยมีคนมา แต่ว่าป่าเดี๋ยวนี้ ป่าแถวนี้บ่จักว่ามันสิออกหรือบ่ เพราะว่าบ่เคยหาจักเทื่อป่าทางนี้ แต่มาย่างเลาะเล่น สิเอารถไปจอดไว้ทางในพุ้น เพิ่นสิว่าบ่ ลงไปนี่ก็สิไปบ่อปลา ไปทางนี้ก็สิลงไปบ่อปลา สิเอารถ <laughs> บ่ต้องเหยียบคันเร่งยาก จะรถลงเขาน้อย ปล่อยมันไหลลงไปเลย อันนี้ ใส่เกียร์ว่างก็ได้ ปล่อยมันไหลลงไปโลด แต่เบิ่งมื้อนี้สิโชคดีบ่ นั่นไปย่างเลาะเบิ่ง โตทากมันกินหมด มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่เสียดาย เห็ดหน้าแล้ เห็ดอัน มื้อนี้บ่ย่าง มื้อนี้แดดร้อน สิขับรถเข้าไป ที่จริงเพิ่นบ่ให้ขับเข้ามาแล้ววะ ทางก็ได้ โอ้ย สิบ่ได้ล้างรถซะบ่ฮะนี่ โอ้ มามื้อจั่งซี้เงียบดีดี เพราะว่ามันบ่มีคนเนาะ เนี่ยป่าแถวนี้ ขนาดเห็ดอันเผิ้งหวานออกนี่ โอ้ย ผู้บ่าวมาหลายคัก ถ้ามาสวยแน่บ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นพากันตื่นมาแต่ดึกแต่ดื่น มาแต่เช้า เจ้าของออกจากบ้านแต่ 6 โมงเช้า มาฮอดพี้ 7 โมงยังบ่ทันอยู่ เพราะว่าฝรั่งเต็มแล้ว แต่มาเมืองที่บ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง บัดนี้มาฮอดแล้ว บัดนี้ป่าเห็ด อันหม่องที่ว่าเคยพ้อเห็ดอันหน้าแหล่เนาะ หม่องนี้ ที่ว่าเคยมาเก็บเห็ดหน้าแหล่ บัดนี้สิพามาส่องเบิ่ง แต่ว่าข่อยพ้อแล้วดอกหนึ่ง พ้อมาหลายดอกแล้วล่ะว่า แต่ว่ามันเน่าหมด มาบ่ทัน มีแต่ดอกใหญ่ๆ ข่อยพ้อดอกหนึ่ง ข่อยสิพาซุเจ้าไปเบิ่ง เห็ดเผิ้งอิหยังจะมาดอกใหญ่แท้ อุ้ย มาพ้อแต่ยามเพิ่นเฒ่าแล้ว ดูนี่ พุ้น อันนั้นก็เน่าเปียดๆ อยู่ แต่เสียดายแท้ โอ้ มาเจอมาตอนสายไปแล้ว ไป บัดนี้สิพาไปเบิ่ง พ้อไว้แล้ว ใส่แว่นก่อน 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 สมมุติว่าใส่แว่นตาก็แนมบ่เห็น เห็นบ่ซุเจ้านะ เห็นบ่ เจอแล้ว นางมาลักลี้ออกอยู่นี่ พี่น้อง โอ้แม่ โอ้แม่ แม่ โอ้ย ลักลี้ออกอยู่นี่ บ่จักว่าทางนี้ออกแล้ว มาสายไปซะแล้ว